สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
บ
กลับมาพบกับพวกเรา 3 คนอีกแล้วนะคะ กับคลิปรีวิวค่ะ
ครับผม
วันนี้เรา 3 คนจะพาทุกท่านมาชมนะคะสำหรับสายสกูตเตอร์กันบ้างเนาะ
ครับ
นะคะ ว่าตอนนี้มีรุ่นไหนราคาไหนกันบ้าง บอกเลยว่าเด็ดๆทุกคันเลยนะคะอยากให้พี่ตั้มพาชมคันแรกเลยค่ะ
ใช่ ครับผม
อันดับแรกนะครับเรามาชมรถคันใหญ่กันเลยนะครับสำหรับ ตัว Suzuki นะครับ Burgman 650นะครับรถปี 2018 นะวิ่งมาเพียง 12,000 โลนะครับราคา 289,000 บาทนะฮะดาวเริ่มต้นที่ 39,000 เท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะสภาพสวยเลยนะครับมีของแต่งด้วยนะมีเป็นชุดสปอร์ตไลท์นะครับ สีสวยเดิมนะครับ ชิลหน้าใหญ่ขี่ทางไกลสบายๆเลยครับตัวนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบนะตัวนี้ขี่ทางไกลนี่บอกเลยว่าดีมากครับตัวนี้นิ่มนวล เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับตัวนี้ โอเคครับ
มาดูคันถัดมากันนะคะสำหรับเจ้า Burgman 400 กันบ้างลูกค้าบอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ ปี 2022 เลยมาดูราคากันค่ะ รถคันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพนี้นะเลขไมล์วิ่งมาเพียง 4,000 กิโลเท่านั้นค่ะลูกค้านะคะ ไล่ให้ชมรอบคันคร่าวๆกันเลย บอกเลยว่าคันนี้สภาพค่อนข้างใหม่มากๆนะคะ ลูกค้านี่นะคะไล่ให้ชมรอบคันกันเลยนะคะ อันใดสนใจนะทักแชทเข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ
สำหรับอีกคันหนึ่งนะฮะนี่เลย Burgman 400 นะครับคันนี้นะเป็นรถปี 2020 ครับเลขไมล์เพียง 9,000 กิโลเท่านั้นนะฮะราคาเปิดไว้ที่ 169,000 บาทนะครับนี่ นะฮะสภาพนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนใหม่มากๆนะฮะคันนี้ สวยๆกันเลยนะครับ นี่ นะฮะ ลองเข้ามาดูลองเข้ามาชมตัวจริงกันก่อนได้นะครับรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ
เดี๋ยวเรามาชมกันต่อไปนะครับคันนี้เป็นเจ้า Yamaha X-Max 300 นะครับสีดำนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมา 24,000 กิโลเมตรนะฮะราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถสีเดิมดำโรงงานนะครับเป็นตัวล้อทองนะฮะยางหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นยางสกูตเตอร์นะฮะ รถสวยนะครับ เป็นเบาะเดิมนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับโช้คหลังแต่ง Öhlins นะฮะ แล้วก็เป็นตัวโคมไฟท้ายแต่งนะครับ เป็นโคมใสนะครับ โคมดำใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับคันนี้นะฮะสภาพสวยนะฮะ
อ่ะมาดูสำหรับสาย Yamaha กันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็น อ๋อตัว Honda ค่ะขออภัยแม่ค้าตาลายแล้วนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นเจ้า Forza 300 นะคะ ปี 2019 ราคาพิเศษเลยค่ะ คันนี้เปิดอยู่เพียง 109,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไล่ชมรอบคันกันเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คาร์บอนแน่นมากนะคะ ลูกค้าไล่ให้ชมกันไปเลยนะคะ มีแต่งไฟสปอตไลท์ครบเซตเลยนะคะนี่คาร์บอนก็คุ้มแล้วค่ะ ลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ rate ผ่อนเนี่ยบอกเลยว่า 3,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
อ่ะอีกคันหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวฮิตตัวยอดนิยมเลยนะครับ ภายในรุ่นนะ คันนี้เลยครับผม Forza 350 นะ คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2021 นะฮะ เลขไมล์ 12,000 กิโล ราคา 179,000 บาทนะครับ นี่นะฮะ คันนี้นะมาพร้อมกับของแต่งให้แล้วนะฮะ นี่ชุดหน้าซิ่งนะครับ มีให้เลยนะ ไม่ต้องไปเสียเงินหลายพันนะครับ นี่คันนี้มีมาให้พร้อมเลย นะฮะชิวหน้าแต่งก็มีมาให้แล้วนะครับ นี่นะฮะ คันนี้นะครับมาพร้อมกับโช้คหลังเป็นของ Öhlins นะฮะ นี่ สวยๆนะครับพร้อมซิ่งได้เลยนะ
เดี๋ยวเรามาชม Forza 350 อีกคันนะครับ คันนี้เป็นสีแดงนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ จดปี 2021 นะครับ วิ่งมา 5,000 กิโลเท่านั้นนะฮะ 175,000 บาทครับผม คันนี้ก็ได้ของแต่งเยอะเลยนะครับคันนี้เริ่มจากชิวหน้าแต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งแล้วก็มีตัวกระจกเสริมเข้ามาแต่งด้วยนะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมกับบาร์จับ พวกบาร์จับ GPS นะครับ นี่ฮะ อเนกประสงค์นะครับ มาพร้อมกับเบาะแต่งด้วยนะครับ เป็นเบาะแต่งทรงสปอร์ตนะฮะ แล้วก็มีโช้คหลัง YSS นะครับ ตัว Super Sension นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้ แล้วก็มีชุดกล่องหลังด้วยนะครับ พร้อมเดินทางไกลได้เลยนะฮะสภาพสวยมากๆครับคันนี้
มาดูคันถัดมานะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า NM4 นะคะ ลูกค้าคันนี้ยังอยู่นะยังรอเนื้อคู่กันอยู่นะคะ มาดูราคากันเลยนะคะรถคันนี้ค่ะเปิดราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2015 นะคะ ทรงนี้บอกเลยว่าแต่งมาจากโรงงานแล้วเนาะเดิมๆกันเลยค่ะคันนี้นะคะ ท่านใดตามหานะคะ จะเก็บสะสมก็ดีนะคะ ขับขี่เที่ยวก็ดีค่ะ ลูกค้าทักแชทเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ
อ่ะนะฮะนี่ตามกระแสที่ทุกคนเรียกร้องมาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่เลย Honda XADV 750 นะครับ คันนี้นะเป็นรถจดปี 2020 นะฮะ เลขไมล์เพียงแค่ 2,000 กิโลเท่านั้น ราคา 349,000 บาทนะครับ 2,000 กิโลนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โห ต้องบอกเลย หายากมากๆนะ สภาพนี้นะ แทบจะไม่มีแล้วนะในตอนนี้นะครับ นี่มีปี๊บหลังมาให้ 1 ใบนะฮะ ของ BM Motor นะฮะนี่ นะครับ บอกเลยว่าสภาพเนี่ย โอ้โห เหมือนป้ายแดงจริงๆนะ คันนี้นะ มีโหมด Traction Control แล้วนะฮะสำหรับคันนี้โหมด G ก็มีมาแล้วนะครับ นี่ใครหาอยู่ XADV นะครับ คันนี้บอกเลยว่ารีบเลยนะฮะ ไม่รีบไม่ทันแน่นอนนะครับ
อ่ะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสายสกูตเตอร์นะตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าแน่นๆร้านเลยนะคะท่านใดที่ตามหารถไว้ขับขี่ช่วงปีใหม่นี้นะคะ
ครับผม
รีบทักแชทเข้ามาคุยรายละเอียดกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้พี่ตั้มแนะนำนิดนึงค่ะ
ก็ตอนนี้ยังเป็นค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับตอนสำหรับเดือนนี้นะครับโปรโมชั่นร้อนแรงนะฮะ
นะคะ ร้อนแรงสุดๆเลยนะคะ
ใช
ท่านใดตามหารถรีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ
่
วันนี้อาจจะพามาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจคันไหนเป็นพิเศษทักมาหาพวกเรา3คนได้เลยนะคะ
ครับ
วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ